ท่ามกลางกระแสพลวัตเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดยั้งในโลกยุคโลกาภิวัตน์ คนซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของสังคม มีความเปลี่ยนแปลงไปในทุกระดับ กระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นกลไกในการอำนวยความยุติธรรม เพื่อนำความเสมอภาค เท่าเทียม เป็นธรรม ให้เกิดแก่สังคม จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนและวิวัฒนาการ เพื่อให้มีความสามารถในการอำนวยความยุติธรรมอย่างเท่าเทียม ทั่วถึง ทั่วหน้า และเท่าทันต่อความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไป กุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรมได้ นั่นก็คือ คนในกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำ ผู้ทำหน้าที่ในการเสริมสร้างความยุติธรรม ไกล่เกลี่ย และลดความขัดแย้งในชุมชน คนที่ทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย คนที่ทำหน้าที่ตัดสินและพิจารณาคดีความ คนที่ทำหน้าที่บังคับโทษตามคำพิพากษา และอีกหลายๆ คนในกระบวนการยุติธรรม ผู้ทำหน้าที่ทั้งในบทบาทของตนเอง และหน้าที่ในการประสาน เชื่อมโยง ส่งต่อซึ่งกันและกันกับคนอื่นๆ ในกระบวนการยุติธรรม เพื่อนำมาสู่การอำนวยความยุติธรรม ที่มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ทั่วถึง และเท่าเทียม เพื่อประโยชน์และความสงบสุขของทุกๆ คนในสังคม สำนักงานกิจการยุติธรรม หรือ สกท เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมที่ได้ก่อเกิดขึ้นในช่วงของการปฏิรูประบบราชการของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2545 โดยมีเจตนารมณ์ในการก่อตั้ง เพื่อให้เป็นหน่วยงานทางวิชาการที่ทำหน้าที่ประสาน เชื่อมโยงระหว่างหน่วยงาน องค์กรต่างๆ ในกระบวนการยุติธรรมที่มีมากมายหลายหน่วยงาน สถาบันพัฒนาบุคลากรในกระบวนการยุติธรรม เป็นหน่วยงานหนึ่งในสำนักงานกิจการยุติธรรม ที่มีบทบาทในการพัฒนาบุคลากรต่างๆ ในกระบวนการยุติธรรม เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถเป็นเครือข่ายของการบูรณาการที่มีเอกภาพและประสิทธิภาพ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา สถาบันพัฒนาบุคลากรในกระบวนการยุติธรรม ได้จัดหลักสูตรหลักกระบวนการยุติธรรม จัดมาแล้วทั้งสิ้น 27 รุ่น หลักสูตรนักบริหารกิจการยุติธรรม หรือ นบย. ได้จัดมาแล้วทั้งสิ้น 21 รุ่น หลักสูตรการบริหารงานยุติธรรมเชิงรุกแบบบูรณาการ หรือ บยรบ ได้จัดมาแล้วทั้งสิ้น 5 รุ่น ในปีพุทธศักราช 2553 สถาบันพัฒนาบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมได้มีการทบทวนยุทธศาสตร์และปรับปรุงหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อให้เป็นหลักสูตรหลักของสำนักงานกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมซึ่งได้แก่ หลักสูตรการบริหารงานยุติธรรมระดับกลาง กลุ่มเป้าหมายคือนักบริหารระดับกลางโดยมีระยะเวลาในการฝึกอบรมทั้งสิ้น 240 ชั่วโมงหรือ 40 วันทำการสาระสำคัญของหลักสูตรประกอบด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานยุติธรรมในมิติต่างๆทั้งการบริหารในภาครัฐแนวคิดการบริหารงานยุติธรรมของนักวิชาการการหยิบยกปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมโดยผู้ปฏิบัติงานภาคเอกชนหรือองค์กรอิสระทั้งนี้เพื่อจุดประกายให้นักบริหารระดับกลางได้ตระหนักในความสำคัญของการเป็นเครือข่ายในกระบวนการยุติธรรมและสามารถผนึกกำลังบูรณาการเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่กระบวนการยุติธรรมต่อไปในอนาคตได้ หลักสูตรที่ได้มีการศึกษาทบทวนและพัฒนาอีกหลักสูตรหนึ่งคือหลักสูตรการบริหารงานยุติธรรมระดับสูงหรือยทศ เป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญของสำนักงานกิจการยุติธรรมและของกระทรวงยุติธรรมหลักสูตรยทศนี้มีระยะเวลาการฝึกอบรมทั้งสิ้น510 ชั่วโมงหรือ 85 วันทำการมีเป้าหมายคือการสร้างเครือข่ายผู้บริหารระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมผู้เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนักบริหารเหล่านี้ล้วนเป็นผู้นำทางความคิด และอยู่ในฐานะที่จะเป็นผู้นำในการก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมให้เกิดขึ้นต่อกระบวนการยุติธรรมไทยได้ อัตลักษณ์ของหลักสูตรยทศคือการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนากระบวนการยุติธรรมไทย ซึ่งมีแนวคิดหลักคือตระหนักรู้ บูรณาการ สร้างสรรค์กระบวนการยุติธรรมที่ดีซึ่งจะเกิดจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักบริหารของกระทรวงยุติธรรม นักบริหารในกระบวนการยุติธรรมกระแสหลัก นักบริหารจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ผู้มีบทบาทเกี่ยวข้องและภาคเอกชน นอกเหนือจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาควิชาการโดยผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีชื่อเสียงของประเทศ หลักสูตรยทศ ยังจัดให้มีการศึกษาดูงานเชิงประจักษ์ในหน่วยงานที่มีชื่อเสียงมีการฝึกอบรมและศึกษาดูงานภาคต่างประเทศเพื่อเป็นการเสริมสร้างวิสัยทัศน์ให้แก่นักบริหารให้ก้าวทันต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกรวมทั้งมีกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นของนักบริหาร เช่นการเป็นผู้นำความเปลี่ยนแปลงการประสานงานกับสื่อมวลชนเป็นต้น เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมไทย สามารถเป็นกลไกในการสร้างและอำนวยความยุติธรรมนำไปสู่สังคมเสมอภาค เท่าเทียม เป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำในทุกๆด้าน อันจะนำไปสู่การเสริมสร้างภาพลักษณ์และศักยภาพของประเทศในประชาคมโลกตามนโยบายหลักของรัฐบาลได้ คนในกระบวนการยุติธรรมคือฟันเฟืองสำคัญในกลไกนั้น และการบูรณาการประสานความร่วมมือ เสริมสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งระหว่างคนทุกคน ในกระบวนการยุติธรรมจึงเป็นเป้าหมาย และพันธกิจอันภาคภูมิใจยิ่งของเรา สถาบันพัฒนาบุคลากรในกระบวนการยุติธรรม สร้างเครือข่ายเพื่อบูรณาการสู่ประสิทธิภาพ กระบวนการยุติธรรม